โอเคสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อ่าวันนี้ผมนะครับนัททีติวาชัยพันธ์นะครับและ
นนท์เมธติวาชยพันธ์ครับนิวครับ
ครับผม โอเคเป็นตัวแทนจากบริษัท Leader Fire Safety นะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดับเพลิงนะฮะว่าการใช้เครื่องดับเพลิงขั้นต้นเนี่ยมันใช้กันยังไงบ้างนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านที่เป็นลูกค้าใหม่ทั้งเป็นลูกค้าที่เป็นพนักงานออฟฟิศลูกค้าแม่บ้านหรือเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ที่ยังไม่เคยฝึกซ้อมการใช้เครื่องดับเพลิงมาก่อน
ยังไม่เคย
เอ่อส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามเฮ้ยใช้ยังไงใช้ยังไงใช่ไหมครับอ่าแล้วถังดับเพลิงเนี่ยโอ้โหมีตั้งหลายสีหลายหลายขนาดยิ่งสีเขียวสีแดงสีเงินอะไรเงี้ยฉีดได้หมดเลยไหมเจอไฟฉีดได้หมดเลยไหมคำตอบคือได้ไหมครับคุณนิว
ครับ อืม ก็ก็ถ้าเกิดไม่มีอย่างอื่นก็ฉีดได้ครับ
อ่า
<laughs> ถ้าไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
นะฮะ
ถ้าเกิดมันเกิดไฟไหม้อยู่ข้างหน้าเราอะพี่ติ๊ก
อ่าฮะ ครับฮะ
แล้ว มองซ้ายมองขวาเจอถังอะไร ผมว่าเบื้องต้นเราฉีดกันไปก่อนเลยแล้วกัน
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราเลือกได้ก็ควรจะเลือกให้มันเหมาะนะฮะ เพราะว่าถังดับเพลิงบางอย่างก็ดับไฟบางอย่างไม่ได้นะ
ครับ ใช่หรือแม้แต่ว่าถังดับเพลิงบางอย่างดับไฟบางประเภททำให้ไฟยิ่งลุกขึ้นก็มี
เออ มี
อ่าและ <laughs> แล้วถังดับเพลิงบางประเภท
เออ
ฉีดเข้าไปในไฟยกตัวอย่างอย่างไฟฟ้าช็อต
เออ
ไฟดูดตายอะไรก็มี
มี
มี <laughs> อันนี้ยิ่งอันตรายฉะนั้นเราเลยเราเราเลยจะมาอธิบายขั้นต้นคร่าวๆให้เข้าใจง่ายๆให้ให้กับผู้ใช้ทางบ้านเข้าใจง่ายๆดีกว่าว่าเอออะไรควรอะไรไม่ควรโอเคไหมดี
อันตราย ครับ ได้เลย เนื่องด้วยว่าไฟบางอย่างอ่ะเครื่องดับเพลิงบางชนิดถึงจะดับได้เท่านั้นอ่ะเขาจะต้องแบ่งประเภทออกมาไงว่ามันเป็นไฟประเภทไหน
อืม ครับ
เครื่องดับเพลิงคุณเนี่ยดับได้หรือเปล่าให้ดูที่เครื่องเอานะครับก็แบ่งเป็นสี่อย่างใช่ไหมครับพี่ติ๊กของเมืองไทยเนาะจะมี
อืม ครับ ครับ ใช่
A B C D
ครับ
ไฟคลาส A เนี่ยนะครับก็ง่ายว่าไฟ A เนี่ยคือไฟที่เกิดจากของแข็งไม้กระดาษผ้าพลาสติกยางก็ของทั่วรอบๆตัวเราเลยนะครับพวกนี้ก็จะดับง่าย
ครับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยอ่านะฮะ
พวกนี้จะดับดับดับไม่ยากมากโดยปกตินะครับอะไรใช้น้ำดับได้น้ำเปล่าเนี่ยดับได้ส่วนใหญ่เป็นไฟคลาส
ครับ
A
ครับอืม
นะครับอย่างที่สองนะฮะคือไฟคลาส B นะครับไฟคลาส B คือไฟที่เกิดจากพวกน้ำมัน
น้ำมัน
อ่าน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็พวกของเหลวต่างๆรวมถึงแก๊ส
ครับ
แอล พี จี ที่บ้านเราด้วย
ครับ
ถือเป็นไฟคลาส B
อืม
นะครับอย่างที่สามคือไฟคลาส C นะฮะคลาส C คือไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจร
อ่าเคยเคย อันนี้คืออันดับหนึ่งเนาะที่เราเคยเห็นเหตุผลของการไฟไหม้ตามบ้านเรือนใช่ไหมครับก็คือไฟฟ้าลัดวงจร
อ่า ครับ ครับ อือฮึ ครับ
สายไฟบ้านเรามันเก่าแล้วเราก็ไม่รู้หรอกมันอยู่ข้างใน
ครับ
อ่ามันมีบิดมีใช้เกินกำลังอะไรบ้างเก่ามั่งลัดวงจรสะสมความร้อนไฟไหม้
อืม อืมครับ
เนี่ยไฟคลาส C นะครับเอาน้ำดับไม่ได้ตายอย่างเดียวเลยนะฮะ
ครับ ครับจริงๆที่เราเห็นไฟไหม้ตามบ้านส่วนใหญ่ก็
ครับ
ไฟฟ้าลัดวงจรเยอะนะเยอะ
ใช่ส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นมาจากคลาส C ก่อนก็คือไฟฟ้าลัดวงจรเสร็จปุ๊บมันลุกเป็นเปลวไฟขึ้นมาพี่ติ๊กเรามันก็เริ่มไปติดผ้าม่านไปติดเฟอร์นิเจอร์ไปติดอย่างอื่นต่อนึกออกไหมฮะมันก็เลยลุกลามใหญ่โตมโหฬาร
อ่า อ่าใช่ ครับ
อย่างที่สี่นะครับไฟคลาส D นะฮะก็เป็นไฟพวกสารเคมี
คลาสดี อ่าฮะ
สารเคมีต่างๆถ้าผมรู้จักอย่างเดียวก็คือเป็นพวกปุ๋ยยูเรียก็เป็นปุ๋ยนั่นแหละนะเรามีโรงเก็บปุ๋ยอยู่หลังบ้านสมมติทำการเกษตร
อืม ครับอืม อืมครับ
ไฟไหม้ปุ๋ยก็คือไฟไหม้สารเคมี
ครับ
นะครับ และในเมืองนอกนะฮะในอเมริกานะครับยังมีการจัดคลาสไฟอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่าไฟ class K ไฟ class K นี่ก็คือน้ำมันประกอบอาหาร
ครับ อ๋อน้ำมันประกอบอาหารครับ
มันต่างกับน้ำมันพวกไฟ class B ตรงที่ว่าไอ้ไฟ class B เนี่ยนะฮะที่เป็นน้ำมันเบนซินอะไรอย่างเงี้ยมันติดไฟจากไอระเหยของน้ำมัน
อือฮึ
เวลาเติมน้ำมันที่ปั๊มจะได้ได้กลิ่นใช่ไหมได้กลิ่นน้ำมันใช่ไหมอันนั้นนะคือเป็นไอระเหยของน้ำมันออกมา
อือฮึ อ่าอ่าอ่า อ่า
ไฟติดตรงนั้น แต่ตัวไฟที่เป็นคลาสอ่าเจ้าตัว
อ่า
class K เนี่ยนะครับประกอบอาหารเนี่ยมันติดจากการสะสมความร้อน
อ่าฮะ
นึกภาพคุณตั้งกระทะไว้พี่ติ๊กอ่าตั้งกระทะไว้ตั้งน้ำมันไว้อะอ่ะตั้งน้ำมันไว้
กระทะทิ้งไว้สักวันหนึ่ง อ่าอ่าอ่า
เราจุดน้ำมันกะจะทอดไก่เต็มที่เลยอย่างเงี้ยนะตั้งน้ำมันรอมันร้อนๆก่อนลงไปสู้เดียวจะได้น่ากิน
ครับ อ่าฮะ
ปรากฏว่าเอาละมีสั่งของออนไลน์มาส่งหน้าบ้าน เราเดินไปสั่งของเซ็นของออนไลน์เช็คของเช็คของลืมลืมดับไฟไว้อ้าวน้ำมันมันก็ร้อนร้อนควันมันก็ขึ้นถูกไหม
ลืม อ่า พอ อ่าฮะ
ขึ้นสักพักไฟจะติดฮะ
อืม
นั่นคือไฟไหม้เอาน้ำดับนี่วอดวายนะครับ
ครับถ้าน้ำดับนี่ยิ่งสาดยิ่งลุกนะฮะบอกไว้ก่อน
นี่คือไฟทั้งห้าแบบที่ผมเล่าให้ฟัง
ใช่ ทีนี้เครื่องดับเพลิงที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถดับไฟได้ทุกแบบเลยไหม
อยากให้เป็นอย่างนั้น <laughs> อยากให้เป็นอย่างนั้น
<laughs> อยากให้เป็นอย่างนั้น
อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ติ๊กอืม
มัน ใช่แต่มันก็มีแค่บางมันก็มีเครื่องดับเพลิงบางประเภทที่สามารถดับไฟได้ทุกประเภทเหมือนกัน
ตัวเทพเลยว่างั้นตัวเทพตัวท็อปดับได้ทุกอย่าง
ตัวเทพตัวเทพเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราพูดถึงทั่วไปที่เราเห็นกันก่อนดีกว่าอันแรกคือเคมีแห้งเป็นยังไงครับคุณนิวมาหยิบให้หน่อย
ครับ ครับ เคมีแห้งถังก็จะเป็นมาตรฐานชายไทยแบบนี้นะฮะนี่
แบบนี้ เห็นอยู่แล้วนะครับก็คือเขียนไว้ว่า Dry Chemical Fire Extinguisher นะฮะ
ครับ
A เขาจะเขียนไว้ว่า A B นะครับตัว C เขาไม่เขียนไว้เขียนเป็นสัญลักษณ์ของ ไฟฟ้า
ก็พอดับได้ว่างั้นเถอะ
อ่าพอดับได้แต่ข้อเสียของมันก็คือ
นะครับ
มันจะสกปรกเวลาฉีดนะฮะแล้วก็มันจะอย่างสมมุติว่าถ้าเราฉีดในห้องอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราจะมองไม่เห็นเลยฉีดปุ๊บมันจะมองไม่เห็นมันจะฟุ้งตัวผงเคมีจะฟุ้งไปทั้งห้องทั้งบ้าน
คือ ปัญหาคือฉีดแล้วไม่เห็นไม่เราเราเราจะไม่เห็นเราจะไม่รู้ว่าไฟดับหรือยังไงฮะ
ใช่
ฉีดปุ๊บโอ้โหมีแต่ควันขาวมองไม่เห็นอะไรเลยตายแล้วไฟดับหรือยังเนี่ยฉันต้องฉีดต่อไหม
ครับ อืม ใช่
หรือไม่ต้องฉีดเอออันนี้ไม่รู้อันนี้จะความลำบากของมันเหมาะกับการใช้ในพวกอาที่
ครับอ่า
outdoor นะครับเช่นลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ยก็เอาติดไว้ก็อุ่นใจดีนะครับ
outdoor ครับ ครับผม
หาง่ายราคาถูก
หาง่าย ราคาถูก
อ่าราคาถูก
อืม
ของปลอมก็เยอะ
ของก็เยอะก็
<laughs> ของปลอมก็เยอะ
ระวังหน่อยถ้ามันถูกมากๆครับผม
เลือกซื้อจากผู้ขายที่ไว้วางใจได้นะครับตามห้างสรรพสินค้าหรือเอ่อบริษัทที่อยู่มานาน
ครับผมอ่า อ่า
search เน็ตไม่มีประวัติการโกงนะพอจะซื้อได้อันนี้เคมีแห้งครับ
อ่า ครับผม อ่าอันนี้เคมีแห้ง
ครับผม
ตัวที่สองคือ คาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู นะฮะนะครับของอ่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะดับได้แค่ไฟคลาส B
ครับผม
C นะฮะก็คือจะดับไฟที่เกิดจากพวกผ้าไม้สิ่งของอะไรไม่ได้นั่นเอง
ครับ
จะดับได้แค่น้ำมันไฟฟ้าช็อตนะฮะ
อืม
อ่าเนี่ย ลักษณะมันคือเป็นถังสีแดงเหมือนกันแล้วก็จะมีกระบอก นะครับส่วนที่แตกต่างจากเคมีแห้งก็คือจะไม่มี
ครับ อ่า
จะไม่มีเกนะครับ
นี่ถังเคมีแห้งนี่นะครับจะมีเก
ครับ
เกเลยนะครับถัง
เก
ซี โอ ทู นี่ไม่มีเกนะฮะแมนทั้งแท่ง
ครับ แมนทั้งแท่ง
แล้วก็จะมีกระบอกฉีดอันใหญ่ด้วยอันนี้จะบอกกระบอกฉีดอันเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ยทำให้ดูนี่กระบอกฉีดจะอันเล็กๆเห็นไหมฮะอันนี้จะอันใหญ่ๆนะครับอันนี้คือเคมีแห้งกับ
อ่า อ่า อืม ครับ
ซี โอ ทู นะครับนะครับ
อ่า ส่วนตัวนี้ถังสีเงินก็คือเครื่องดับเพลิงชนิดโฟมนะฮะ
ครับ
โฟมก็จะดับได้เฉพาะ A กับ B A กับ B ก็คือผ้าไม้สิ่งของเหมือนเดิม
อืม ผ้าไม้สิ่งของพลาสติก
แล้วก็ B ก็เป็นพวกน้ำมันนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นตั้งตั้งอยู่ในครัวซะส่วนใหญ่
อ่า ใช่ครับ
อ่ามันจะดับไฟฟ้าช็อตไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะว่า
ไม่ได้มันเป็นน้ำ
เออมันเป็นน้ำครับผม
อ่าเป็นน้ำผสมกับน้ำยาโฟมนะครับมันจะดับไฟฟ้าไม่ได้ไฟจะดูดคุณนะฮะ
ครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้อันตรายฮะต้องต้องระวังต้องระวัง
ก็ ก็ระวังอันตรายอันตรายมากผมติดตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเห็นไหมฮะห้ามดับไฟฟ้าอ่าแต่ถ้าเกิดสมมติโรงงานร้านอาหารท่านนะฮะมีลูกจ้างที่เป็นชาวต่างชาติติดภาษาต่างชาติให้เขาด้วยนะฮะเขาจะได้เขาจะได้อ่านออกนะครับเขาจะได้ปลอดภัย
ถ้ามีพนักงานอยู่เจ็ดชาติ
โอ้โหถังลายพอยต์ถังลายพอยต์
<laughs> โอเค อ่ะ
ใช้อย่างอื่นดีกว่าถ้างั้นนะฮะ
ครับผม อ่ะ อันนี้สุดท้ายสุดท้ายพระเอกของเรา
ครับ แนะนำตัวนี้ฮะถ้าเกิดมีเจ็ดชาติอย่างที่พี่ติ๊กบอกตัวนี้คืออะไรพี่ติ๊ก
ถังเขียว เขาเรียกว่า ไฟเอท สองพัน นะฮะ
ครับ
ครับผม ก็เป็นเครื่องดับเพลิงจริงๆแล้วลักษณะ คุณลักษณะเนี่ยคือเหมือนเคมีแห้งทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าตัวนี้ฉีดแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไร จะไม่สกปรก จะไม่ฟุ้งกระจายนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มันสามารถฉีดได้ไกลมั่งแปดถึงสิบเมตรเหมือนกัน
อืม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 
นะฮะ แล้วก็ลักษณะฉีดออกไปเนี่ยจะเป็นเหมือนฟองโฟม
อืม
ซึ่งไปคลุมพื้นผิวของส่วนที่เกิดไฟลุกไหม้ได้
ครับ
นะครับ เพื่อก่อไม่ให้เกิดไฟลุกขึ้นมาอีก
อืม
นะครับ อืม อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร คุณสมบัติพิเศษของมัน
มันดีหลายอย่างเลย
จริงใช่
มันดีหลายอย่างมันอุ่นใจว่างั้นเถอะไม่ต้องไปคิดแล้วว่าเฮ้ยไฟไหม้อันนี้ต้องเอาอะไรมาดับไอ้นี่ดับหมด
อืม ใช่
ถูกไหมมีไว้ติดบ้านติดออฟฟิศค่อนข้างอุ่นใจว่าเอ้ยเกิดคงเกิดเหตุอะไรเราเอามาฉีดเนี่ยรับรองว่าเราไม่เป็นไร
ใช่แน่นอน
เนาะแล้วถ้าดับโดนไฟมันก็คงดับจริงๆแหละใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอย่างคือเก็บไว้ได้นานด้วยพี่ติ๊ก
ครับอืม เก็บไว้นาน กี่ปีครับคุณนิว
เออ ถ้าตาม spec sheet ของทางเมืองนอกนะฮะเจ้าของน้ำยาเขาบอกว่าน้ำยาเนี่ยเก็บได้ตลอดเลยไม่มีอายุกำหนดหมดใช่ตลอดชีวิตของเราจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่
ตลอดชีวิต อ่า
นะ <laughs> ครับหรือไม่แต่ที่ผมเห็นจริงๆถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือตัวถังตัวถังเนี่ยจะพังก่อนน้ำยาฮะ
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
สำหรับคนที่เอาไปไว้นอกบ้านตากแดดตากฝนตากลมเนี่ยสนิมกินถังก่อนน้ำยายังปกติ
ต่าง ครับ
ดีงามเหมือนเดิมนะครับหรือบางคนเนี่ยเอาไปตากแดดไว้นานๆเนี่ยไอตัว
อืม
O-ring เนี่ยก็อาจจะมีกรอบบ้างอะไรบ้างนะก๊าซมันออกมาบ้างเกมันตกบ้างมันมีเกด้วยนะฮะเกตกบ้างแต่น้ำยาเหมือนเดิมใช้ได้แค่เปลี่ยนตัว
ครับ
O-ring นะฮะเติมก๊าซเข้าไปจบใช้ได้เหมือนเดิมเลย
ครับ ครับ ใช่ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นถังสีเขียวที่ไหน เฮ้ย เกิดไฟไหม้ เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น
เอาไปฉีดเถอะ
ฉีดเลย
ถ้าไม่เห็นถังเขียวมีถังแดงฉีดไหมฮะฉีดเถอะ <laughs> ฉีดเหมือนกันฉีดฉีดแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นตัวถังถังตัวสีเงินนี้นะฮะคิดนิดนึงก่อนฉีดห้ามฉีดไฟฟ้าห้ามฉีดไฟฟ้า
ก็ฉีดก็ฉีด ถังสีเงิน โฟม น้ำสีไฟฟ้าสำคัญนะฮะ
ห้ามฉีดไฟฟ้านะครับ
อ่า
ถ้าทางไทยที่สุด
ถ้าเราจะสังเกตเห็นตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าที่
ครับ
อาคารสูงอะไร
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
หลายๆที่โรงพยาบาลทุกที่จะเป็นถังเขียวตัวนี้หมด
ส่วนใหญ่ใช้ส่วนใหญ่ใช้ถังเขียวกันเพราะว่ามันก็สะอาดไงฮะ
นะครับครับ ใช่
นี่ลองนึกภาพดิโอ้ ห้างนะสรรพสินค้าสถานที่ชุมชนสาธารณะที่คนอยู่เยอะๆเนี่ยเราไปฉีดถังแดงเข้าไปเนี่ยฉีดปิ๊ดเดียวโอ้โหฟุ้งทั้งหมด
ครับ ครับ ไม่ฟุ้งกระจาย
ยิ่งโรงพยาบาลนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่
มันจะเป็นเคมีไปคุมทั่วโรงพยาบาลเลยอันตรายกับผู้ป่วยนะครับถ้าเป็นห้างคนเห็นก็ตกใจวิ่งหนีหมด
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ถังเขียวอย่างเงี้ยดับดีนะแล้วก็ผลกระทบน้อย
ครับ
นะครับหาซื้อง่ายไหมฮะ
ก็ จริงๆหาซื้อไม่ยากครับที่ Leader Fire Safety นะฮะ <laughs> มาสอนใช้นะฮะ
ไม่ยากไม่ง่าย ถ้า สอนใช้สอนใช้
เราจะสอนใช้วิธีเครื่องดับเพลิงขั้นต้นกันก่อนนะครับเริ่มจากขั้นแรกเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเรายกถังดับเพลิงมาสิ่งที่สิ่งเราต้องทำขั้นดับแรกคือหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะบิด บิดตัวสลักแล้วดึงออกนะครับบิดสลักก็ดึงออกนะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวกันเพื่อเมื่อเวลาแบบถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดน้ำยามือไปโดนหรืออะไรน้ำยารั่วไหลได้
อ่าบิดสลักนะครับดึงออกมา อืม ใช่ตอนเคลื่อนย้ายน้ำยาไหลออกมานะครับหรือบางคนไปโซนไปกดเล่นไง
ใช่ ครับ
บังเอิญไปดึงจะไปย้ายที่มันไปกดน้ำยาไหลออกหมดก่อนจะฉีดดับเพลิงอีก
อืม ครับ ใช่แล้วก็นะฮะมือก็คือจับไว้ที่คำบีบก็คือทาบทาบไว้อย่างนี้นะฮะในลักษณะนี้นะครับอย่าเอามือนิ้วอย่าเอานิ้วโป้งเข้าไป
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดนิ้วโป้งเข้าไปเนี่ยเวลาเราบีบมันอาจจะเข้าเข้าไปที่มือได้ที่นิ้วได้บาดเจ็บนะครับแล้วก็มือซ้ายเนี่ยเราดึงสายออกมา
อืมใช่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  ครับ
แล้วเราก็ฉีดเข้าไปเนี่ยใช้นิ้วโป้งหน้าฉีดเข้าไปฉีดไปในที่ฐานของเปลวเพลิงนะฮะอย่าฉีดที่เปลวเพลิงนะฉีดที่ฐานของเปลวเพลิงนะครับ
ครับ อย่าไปฉีดควันอย่าไปฉีดเปลวเพลิงให้ฉีดตรงฐานเพลิงฐานเพลิงคือตรงที่มันไอ้ตรงที่มันติดไฟอยู่อะ
ครับผม ครับ อ่า
เช่นอ่ะถ้าไม่โซฟาก็ฉีดตรงโซฟานะอย่าไปฉีดควันนึกออกไหมฮะถ้าไม่ผ้าม่านฉีดผ้าม่านไม่อะไรฉีดอันนั้นอืมให้โดนฉีดให้โดนนะครับ
นะฮะ อ่าฮะ ครับ ถูกต้อง นะครับ ฉีดจนกว่าไฟมันจะดับแล้วตัวน้ำยาตัวนี้มันจะครอบคลุมเขาเรียกว่า
ครับ มันจะไปเคลือบ
เคลือบเชื้อเพลิง
อืมมันจะไปเคลือบมันจะไปเคลือบตรงนั้นไว้
อืม ทำให้ไฟไม่ลุกติดขึ้นมาใหม่ได้
ใช่ไฟจะไม่ติดใหม่เลยนะครับนี่
นะครับ อืม โอเควันนี้พวกเรานะครับทีมงานบริษัท Leader Fire Safety นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ยังไงถ้าเกิดเรามีความรู้หรือสาระดีๆอะไร นอกเหนือจากนี้เราจะนำมาเสนอให้เรื่อยๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ